สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมาทำการทดลองนะครับว่า tiptoe นะครับหรือตัวรองฐานนะครับช่วยให้ลำโพงบลูทูธเสียงดีขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะว่า ทิปโทนะครับที่เป็นฐานเนี่ยเขามักจะไปรองลำโพงใหญ่ๆนะครับเพื่อให้เสียงที่ดีขึ้นคราวนี้เราจะมาทำการทดลองนะจ๊ะว่าถ้าเกิดเป็นเนี่ยลำโพงบลูทูธธรรมดาตัวกลางๆอ่ะไซส์กลางๆนะครับจะช่วยหรือเปล่านะครับโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็จัดเพลงกันมาเลยนะจ๊ะ
แช่มช้อยโสภา โวหา ได้จะเปรย งดงามเหลือเกิน ใจเพลินเกินเอื้อมเอ่ย ฝนยังคู่ฟ้า ปลายังคู่น้ำน้องนางคนงามผู้อายแต่กาย หักนักหักหลายมันไม้บ่โรยรา เจ้าเป็นนางฟ้าหรือเทพธิดาบนดอยโอ้เจ้าหงฟ้า แก้วตาดุจลอย แช่มช้อยโสภา โวหา ได้จะเปรย งดงามเหลือเกิน ใจเพลินเกินเอื้อมเอ่ย ฝนยังคู่ฟ้า ปลายังคู่น้ำน้องนางคนงามผู อายแต่เก่า หักนักหักหลายมันไม้บ่โรยรา เจ้าเป็นนางฟ้าหรือเทพธิดาบนดอย โอ้เจ้าหงฟ้า แก้วตาดุจพลอย
ทุกๆคนชูมือ put your hands up
คนไทยลุกฮือ now stand up
มารวมกัน represent for วงการ rap
ใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at
ทุกๆคนชูมือ put your hands up
คนไทยลุกฮือ now stand up
มารวมกัน represent for วงการ rap
ใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at
Rapper, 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 rapper. It's a rapper, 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 rapper.
Uh, yeah. กรีดเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the great from the block Let's take it back to the top ชีวิตจริงๆ ไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็นไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตาย to the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็นว่าของจริงนั้นเป็นยังไง real thing kill จริงนั้นเป็นยังไงพ่นแรปเวทีลุกเป็นไฟ flow เป็น gasoline เราวงกลีดกันหน่อยเดี๋ยวก็ลามไปใหญ่
สระไอไม่มาลายมอมาคอควายการันจะปล่อยสระไอรอเรือมอมาการันทรัพย์สินเงินทองไม่มีมากกายกองอันนั้นมีเพียงตัวกับไม่ใจกับรามที่มันแสนอัศจรอหันยอยักษ์แล้วตามด้วยการันกูจำปออากอกออาเขียนเรื่องราวสลัมทะลุชั้นฟ้าได้คอควายแล้วก็สระอำถึงเรียนไม่จบแต่แรปเป็นงานปรอาจออำ
Run like a clockwork แบบเข็มนาฬิกาหมุนสั้นๆ you can't stop us. ทุกๆคนชูมือ put your hands up
คนไทยลุกฮือ now stand up
มารวมกัน represent for วงการ rap
ใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at
ทุกๆคนชูมือ put your hands up
คนไทยลุกฮือ now stand up
มารวมกัน represent for วงการ rap
ใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at
Rapper, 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 rapper. It's a rapper, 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 rapper.
Uh, yeah. กรีดเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the great from the block Let's take it back to the top ชีวิตจริงๆ ไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็นไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตาย to the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็นว่าของจริงนั้นเป็นยังไง real thing kill จริงนั้นเป็นยังไงพ่นแรปเวทีลุกเป็นไฟ flow เป็น gasoline เราวงกรีดกันหน่อยเดี๋ยวก็ลามไปใหญ่
สระไอไม่มาลายมอมาคอควายการันจะปล่อยสระไอรอเรือมอมาการันทรัพย์สินเงินทองไม่มีมากกายกองอันนั้นมีเพียงตัวกับไม่ใจกับรามที่มันแอัศจรอหันยอยักษ์แล้วตามด้วยการันกูจับปออากอกออาเขียนเรื่องราวสลัมทะลุชั้นฟ้าได้คอควายแล้วก็สระอำถึงเรียนไม่จบแต่แรปเป็นงานปรอาจออับ
Run like a clockwork แบบเข็มนาฬิกาหมุน
อ่ะ อันนี้นะครับก็คือความแตกต่างนะครับของการใช้ทิปโทกับไม่ใช้ทิปโทเป็นยังไงบ้างครับ ใครชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ลงไปข้างล่างได้นะจ๊ะ โอเคครับเพื่อจบการรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เออ ใครสนใจลำโพงตัวนี้เดี๋ยวพี่อันทิ้งลิงก์ร้านให้นะจ๊ะ